สวัสดีค่ะ อาจารย์เอมอร ปันทสืบนะคะ นักศึกษาเรียกอาจารย์เอมได้ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาแนะนำกิจกรรมยามเช้าค่ะ นักศึกษาทราบไหมคะว่าในโรงเรียนสาธิตเราอาทิตย์นั้น กิจกรรมยามเช้าของเด็กๆ มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ที่เราเอาอาทิตย์นะคะ ก็คือกิจกรรมนิทานส่งเสริมกระบวนการคิดค่ะ เอ อยากรู้ไหมคะว่านิทานส่งเสริมกระบวนการคิดนั้นเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์มีพี่นักศึกษาปี ห้า ที่ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเราอาทิตย์ค่ะ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เราไปฟังกันเลยค่ะ
ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไล่ตายขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจผ่านฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลาลาโอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พี่นักศึกษาชื่อ พี่ปุ๋ยณธิดา ราชสามัคคี เอ๊ะวันนี้เด็กๆรู้ไหมนะ ว่าพี่ปุ๋ยจะมาทำอะไรคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ วันนี้พี่ปุ๋ยจะมาเล่านิทานให้กับเด็กๆฟังนะคะ แต่เอ๊ะจะเป็นนิทานเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง ว้าว นิทานมาแล้วนะคะเด็กๆ อ่า ไหนลองช่วยกันสังเกตดูสิคะ ว่านิทานของเรามีตัวอะไรบ้างเอ่ย อ่า ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มีลูกเจี๊ยบใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ผีเสื้อ แมลงเต่าทอง เอ๊ะ แล้วสีเหลืองๆนี่คืออะไรคะ อ่า ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คือดอกไม้นั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปเราจะมาดูชื่อเรื่องของนิทานกันนะคะ นิทานของพี่ปุ๋ยมีชื่อเรื่องว่า เจี๊ยบน้อย กับทันตะวันเพื่อนรัก อ่า ไหนเด็กๆลองพูดพร้อมกันสิคะ หนึ่ง สอง สาม เจี๊ยบน้อย กับ ทันตะวันเพื่อนรัก เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เรื่องและภาพด้วยซาโตชิ อิริยามะค่ะ และผู้ใจดีที่แปลภาษาไทยให้เรานะคะ สุกัญญา ฉันทวิราชค่ะ เอาล่ะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ไปกันเลย
นิทาน เรื่อง เจี๊ยบน้อยกับทันตะวันเพื่อนรัก
วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่แสนอบอุ่น เจี๊ยบน้อยออกมาเดินเล่นที่ทุ่งดอกไม้ ลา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  ลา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  วันนี้จีลาลาเจี๊ยบเจี๊ยบน้อยดูเพลินใจลาลา วันนี้จีลาลาเจี๊ยบเจี๊ยบน้อยดูเพลินใจลาลา พึ่งมดผีเสื้อ ว้าวว้าวนอนนกเต่าทอง มาวิ่งเล่นด้วยกัน มาวิ่งเล่นด้วยกันมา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  ที่ลานทุ่งดอกไม้กว้างไกล ตรงนี้มีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยตรงนั้นก็มีอะอะอะคุณผีเสื้อนี่นาสวัสดีจ้า เจี๊ยบน้อยเดินมาถึงเนินเขาแห่งหนึ่งมันเจอเมล็ดพืชเล็กๆเมล็ดหนึ่งเข้า เจี๊ยบน้อยหิวพอดีเลย เพราะเดินมาไกลมากเจี๊ยบเจี๊ยบเมล็ดพืชลายทางน่ากินจังเลยจะกินแล้วนะทันใดนั้นเมล็ดพืชก็พูดขึ้น
เดี๋ยวก่อน ถ้ารอถึงพรุ่งนี้จะมีใบไม้อร่อยอร่อยงอกมาให้กินนะ
ได้จ้า วันต่อมาเจี๊ยบน้อยกลับมาที่เนินเขาอีกครั้งปรากฏว่าเมล็ดพืชกลายเป็นต้นกล้าที่มีใบงอกออกมาสองใบ เจี๊ยบเจี๊ยบใบไม้ มีใบไม้สองใบแล้วน่ากินจังเลยจะกินแล้วนะ ทันใดนั้นต้นกล้าก็พูดขึ้นว่า
รออีกสักนิดเถิด ใบไม้อร่อยอร่อยจะได้งอกเพิ่มอีกไง
ได้เลยค่ะ ไม่กี่วันต่อมา เจี๊ยบน้อยกลับมาที่เนินเขาใหม่อีกครั้งคราวนี้มีใบไม้เพิ่มขึ้นเป็นกี่ใบคะเด็กๆเอ๊ะเด็กๆคิดว่าจะมีใบไม้เพิ่มขึ้นกี่ใบคะ อ่า งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามปิ้ง ว้าวไหนเด็กๆลองช่วยลูกเจี๊ยบนับสิคะว่ามีกี่ใบ ใบไม้ใบที่หนึ่งใบไม้ใบที่สองใบไม้ใบที่สามใบไม้ใบที่สี่โอ้โห มีใบไม้เพิ่มขึ้นเป็นสี่ใบ อ่าเจี๊ยบเจี๊ยบใบไม้เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะน่ากินจังเลยจะกินแล้วนะทันใดนั้นต้นกล้าก็พูดขึ้นว่า
รออีกสักนิดเถิดใบไม้อร่อยอร่อยจะงอกเพิ่มมาอีกคราวนี้ใบจะใหญ่ขึ้นด้วย
เอ๊ะเจี๊ยบเจี๊ยบลองคิดดูเอ๊ะถ้าอยากกินใบไม้เยอะๆก็ต้องรอนานๆแต่ถ้าอยากกินใบไม้ใหญ่ๆเอ๊ะก็ต้องรอนานๆเหมือนกันจะทำยังไงดีนะจะรอไหมนะแต่ถ้าอยากกินก็ต้องรอแล้วล่ะ นับแต่นั้นมาเจี๊ยบน้อยก็ได้กลับมาดูต้นกล้าทุกวัน ใบไม้เจ้าจงเติบโต เจ้าจงแข็งแรงและสู้ลม ดูแล take care ทุกวันดูแล take care ทุกวัน จนเจ้าใบไม้เติบโต โอ้โห ใบใหญ่จัง ไม่กี่วันก่อนยังเล็กๆอยู่เลยแต่ตอนนี้โตแล้วเย้เย้ ดอกไม้ตูมดอกใหญ่ ผลิออกมาบนยอดและค่อยๆเติบโตขึ้นเจี๊ยบน้อยตื่นเต้นมากเลยดอกไม้จะบานไหมนะ อยากรู้จังเป็นดอกอะไรนะเอ๊ะเด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ เอ๊ะติ๊กตักติ๊กตักโอ้โหงั้นเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่า หนึ่ง สองสาม ปิ้ง
สวัสดีจ้าฉันคือดอกทานตะวันจ้า
ดอกทานตะวันแสนใจดียิ้มแย้มให้เจี๊ยบน้อยเสมอและคอยสอนเรื่องต่างๆให้กับเจี๊ยบน้อย ตลอดเวลาหน้าร้อนเจี๊ยบน้อยกับดอกทานตะวันทำเรื่องสนุกๆด้วยกันมากมายวันไหนที่แสงแดดจ้าและอากาศร้อนใบของดอกทานตะวันก็จะช่วยให้ร่มเงาคุณดอกทานตะวันเหมือนดวงอาทิตย์เลยพออยู่ข้างๆแล้วรู้สึกสดชื่นแจ่มใส เจี๊ยบน้อยมีความสุขมากมันจึงไม่คิดจะกินใบไม้ของดอกทานตะวันอีกเลย วันหนึ่งเจี๊ยบน้อยมาเยี่ยมดอกทานตะวันเหมือนเดิมแต่ดอกทานตะวันมีอาการแปลกไป กลีบ ดอกเริ่มเหี่ยวแห้งดูไม่ร่าเริงเลยเจี๊ยบเจี๊ยบคุณดอกทานตะวันเป็นอะไรไปไม่สบายหรอแต่ดอกทานตะวันไม่ตอบอะไรเจี๊ยบน้อยเลย เจี๊ยบน้อยไปตักน้ำที่บึงที่อยู่แสนไกล มารดให้ดอกทานตะวันครั้งแล้ว ครั้งเล่า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า แต่ลำต้นของดอกทานตะวันกลับงอลงเรื่อยๆ กระทั่งวันหนึ่ง ช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง
ลาก่อนจ้าเจี๊ยบน้อย ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีเสมอมา
ดอกทานตะวันบอกด้วยเสียงแผ่วเบา ในที่สุดดอกทานตะวันก็ล้มลงราบกับพื้น เมล็ดหลุดกระจายจากดอกที่เหี่ยวเฉา คุณดอกทานตะวัน คุณดอกทานตะวัน ไม่มีเสียงตอบใดๆจากดอกทานตะวัน ติ๋ง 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 น้ำตาหยดโตๆร่วงจากตาของเจี๊ยบน้อย เจี๊ยบ เจี๊ยบ คุณดอกทานตะวัน <laughs> จะไม่ได้มาเล่นด้วยกันอีกแล้วหรอ จะไม่ได้หัวเราะ ไม่ได้มีเสียงสดใสให้ฟังอีกแล้วใช่ไหม ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะ เจี๊ยบน้อยได้แต่ร้องไห้อยู่บนเนินเขา ทันใดนั้น เจี๊ยบน้อยก็ได้ยินเสียงแผ่วเบามากมายที่เท้าของตนเอง
อย่าร้องไห้สิเจี๊ยบน้อย อย่าร้องไห้เลย อย่าร้องไห้นะ
เสียงนั้นเป็นของเมล็ดทานตะวันเล็กๆที่หลุดออกจากดอกนั่นเอง
ถึงฤดูร้อนหน้าก็กลับมาที่เนินเขานี้อีกนะ กลับมานะ กลับมานะ
ทำไมล่ะ เจี๊ยบน้อยสงสัย
มาแล้วจะรู้เอง
แน่นอน
สัญญาแล้วนะ
หลังจากวันนั้น เจี๊ยบน้อยก็ไม่กลับไปที่เนินเขาอีกเลย เวลาล่วงเลยไป เข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ในที่สุดก็มาถึงฤดูร้อนที่สัญญาไว้
เจี๊ยบน้อยก็ได้กลับมาที่เนินเขาอีกครั้ง
เจี๊ยบน้อยได้กลายเป็นแม่ไก่และมีลูกอยู่สามตัว <laughs> ฉันมีความสุขจังเลย ดอกทานตะวันเต็มไปหมดเลย <laughs> เนินเขาแห่งความทรงจำของเจี๊ยบน้อยกับดอกทานตะวันกลายเป็นทุ่งทานตะวันแล้ว เย่เย่ <laughs> ฉันมีความสุขที่สุดเลย เอาละค่ะ นิทานของเราก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่า ในนิทานของเรา เอ๊ะ ลูกเจี๊ยบไปเจออะไรมาคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ลูกเจี๊ยบไปเจอกับเมล็ดทานตะวันนั่นเอง อ่า เมล็ดทานตะวันกับเจี๊ยบน้อย อยู่ด้วยกันจนกลายเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมคะ อ่า ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นเด็กๆล่ะ อืม ถ้าเด็กๆเจอเมล็ดทานตะวัน เด็กๆจะไปทำอะไรคะ อ่า แต่วันนี้พี่ปุ๋ยได้นำดอกไม้นะคะ ที่ทำจากเมล็ดทานตะวัน นี่ไง อ่าดอกไม้ของพี่ปุ๋ยทำจากเมล็ดทานตะวันและกลายเป็นดอกทานตะวันนั่นเองค่ะแล้วเด็กๆล่ะลองชวนคุณพ่อคุณแม่ลองมาทำดูกันนะคะว่าจะทำอะไรกันดีวันนี้พี่ปุ๋ยและดอกทานตะวันต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะกับกิจกรรมนิทานที่พี่ๆนักศึกษาฝึกสอนเล่าไป รู้ไหมคะว่ากิจกรรมนิทานที่พี่ๆเขาเล่าไปนั้นน่ะเป็นกิจกรรมนิทานที่เราทำในช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วพี่ๆเขาก็อัพลง ClassDojo ส่งให้กับเด็กๆที่อยู่ที่บ้าน แล้วให้เด็กๆทำกิจกรรมต่อยอดจากนิทานที่เล่านะคะ เอะนอกจากกิจกรรมนิทานแล้วยังมีกิจกรรมอะไรอีกนะที่พวกเราจะทำในกันยามเช้า อยากรู้ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ อาจารย์เอมไม่ได้มาแค่คนเดียว มีพี่ๆฝึกสอนที่เป็นตัวแทนของพี่ๆฝึกสอนปีนี้มาพบกับพวกเราด้วยนะคะ ค่ะ เรามาเจอกับพี่ๆนักศึกษากันเลยค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด หก คนนะคะวันนี้ พี่ๆแนะนำตัวกับน้องๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นายค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บิวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เนมค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ๋งอิงค่ะ
ค่ะ เราจะให้พี่ๆนักศึกษานะคะ เป็นคนนำพวกเราทำกิจกรรมยามเช้าในการออกกำลังกายกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับพี่ๆนักศึกษาออกกำลังกายกันเลยค่ะ
อยากให้เธอเข้าใจไม่ได้อยากจะเซาซีต้องมาเตือนวันนี้มันก็มีเหตุผล
ช่วงนี้มีไวรัสระบาดทุกแห่งหน ถ้าไม่ป้องกันตนก็จะไม่ปลอดภัย
แวมมาบอกให้เธอระวังถ้าจะไปที่ใด
หน้ากากอนามัยใส่เอาไว้ก่อนนะ
อย่าไป ที่คนเขาพลุกพล่านอย่าลืมมาล้างมือด้วยนะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลองมะเร็งมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลองมะเร็งมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
กินต้องกินร้อนช้อนกลางด้วยนะเธอ มืออย่าจับจมูกปากตาด้วยนะเออ
ระวังจะติดโควิด สิบเก้า
ขอโทษที่เขาไปเป็นมันกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแงมามาลองกองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมันกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแงมามาลองกองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ถ้าไม่ห่วงใยไม่เตือนหรอกนะเธอที่ทำให้รำคาญเพราะฉันนั้นรักเธอ เพราะว่าโควิดมันติดกันง่าย
อย่าไป ที่คนเขาพลุกพล่านอย่าลืมมาล้างมือด้วยนะ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมาปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมาปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ กินต้องกินร้อนช้อนกลางด้วยนะเธอมืออย่าจับจมูกปากตาด้วยนะเธอ ระวังจะติดโควิดสิบเก้า ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมาปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมาปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ถ้าไม่ห่วงใยไม่เตือนหรอกนะเธอที่ทำให้รำคาญเพราะฉันนั้นรักเธอ เพราะว่าโควิดมันติดกันง่าย
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะวันนี้พี่ๆฝึกสอนนะคะนอกจากจะมาเล่านิทานให้พวกเราฟังแล้วก็พาพวกเราออกกำลังกายยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะที่พี่ๆอยากจะแนะนำให้พวกเราเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสนะคะอาจารย์เอมจะพาพี่ๆนักศึกษาฝึกสอนมาสร้างสีสันและก็ความสนุกให้กับพวกเราอีกจะเป็นกิจกรรมอะไรต้องติดตามกันต่อไปนะคะ